สวัสดีครับผมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้ทุกคนเนาะวันนี้พาพี่พาน้อง เมื่อวานแหซ้ำหมายคลองลอกไม่แล้วครับพี่น้องครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วเมื่อวานมันหมันปลาคอใหญ่เนาะ <laughs> ก็เลยยามพี่น้องเลยยามก็เลยพาพี่น้องออกเมื่อวานแหซ้ำหมายอีกรอบครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับว่ามันสิพ่อได้ปลาไปกินแรงมานะครับเนาะไปครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวก็สิว่านไหลไปเทละคลองนะครับเนาะว่านไหลไปเทละคลองเพราะว่ามันมีหลายคลองอยู่ครับนี่จอบบ้อนนะครับเด้อจอบบ้อนเอาไปครับดูน้ำกันครับ ขึ้นนอกกล้องอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งครับ บ้านบาทแรกคือว่า ขึ้นนอกกล้องเนาะ อู้ ปลาอย่างนี่ อาจจะแม่นปลาเข็งแน่ครับเนี่ย <laughs> เหยียบนี่ เดี๋ยว ลองงมปลดเบิ่งก่อนครับ โอ้แม่หลีพี่น้องปลาเข็งไง เดี๋ยวมันพันแห โอ้แทงมือ เอาหมดเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ ตัวใหญ่ครับนี่ตัวใหญ่เลย โอ้สมพรบ่อนใหญ่แล้วมันปลาคอนี่ครับ <laughs> ตัวใหญ่เติบอยู่มัน นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวตัวปลาเนาะแหลงน้ำเทือแรกได้ปลาโอเคครับ เดี๋ยวเอาใส่ถุงหมานก่อน โอ้คืออยู่พี่น้องแหลงน้ำบาทแรกถึกโตเลยเนาะเดี๋ยวลองงมมึงอีกกันครับเพื่อนมีครู <laughs> เพื่อฟุก โอ้น่าจะมีตัวเดียวแหละพี่น้อง <laughs> มันบอลคือยังปลาคอเนาะนึกว่าปลาคอโอเคครับคือแห จอบบอนไหมครับ ครับพี่น้อง บาทแรกมันปลาเค็งใหญ่มาแล้วครับตัวนี้ง่ายคล้องเนาะง่ายคล้องบานคล้องละเทือสองเทือเอาปลามันตื่นมันบ่บอนครับพี่น้องเดี๋ยวจอบคล้องนี่ต่อ โอ้พี่น้องปลาคอตัวใหญ่โดดออกครับพี่น้องครับ โดดออกแหเพราะว่ามันหันมันเป็น ผักพอดีนะครับเนาะมันเป็นผักเราแหไปข้างผักมันโดดออกครับ บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวจอบไม้เนาะบ่รู้ว่าในกล้องเห็นมาตอนมันโดดออกเดี๋ยวจอบไม้มันอยู่แถวนี้แหละเพราะว่ามันหันน้ำมันเลยครับเดี๋ยวมันก็มาอีกครับโอเคครับ มาครับพี่น้องบาดนี้ โทรศัพท์ตกน้ำครับเมื่อกี้บ่รู้ว่าเสียงสิได้ยินดีบ่นะครับเนาะ โทรศัพท์ตกน้ำบ้านแหมาเกี่ยว ขากล้องครับ <laughs> หล่มลงน้ำเลย นี่บ่นอปลานี่เนาะคุ้มค่าบ่ <laughs> คุ้มค่าโทรศัพท์ตกน้ำบ่ บ่รู้ว่าปลายังขึ้นนะครับขึ้นบ่ใหญ่ปานใดดอก แล้วมันขึ้นน้ำหางามเนาะก็เลยวาน <laughs> วานเปล่าไร มาเกี่ยวขากล้องตก ล่มลงน้ำเลยครับ แต่ว่าปัญหาสิพังเนาะครับมันตกหลายรอบแล้วเนาะ เทสแล้วเทสแล้ว โอ้ มีอยู่ครับพี่น้อง มีอยู่ มีอยู่ครับ มีอยู่ อันนี้แม่นปลาดุกเนาะนี่ โอ้ หักแยงก่อน ว่าสุกสิตมจุลูอยู่ครับ ตัวเป็นไง ตัวเป็นไงปานใดครับ แต่ก็พอเป็นแต้มเนาะ แม่นตายแล้วบ่ <laughs> มาไปโดนอะไร ข้าจะไปสอบโทรศัพท์ครับ นี่ครับปลาดุกครับ โอ้ งามอยู่ บ่ทันตายครับ นี่ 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 หักแยงเรียบร้อยแล้วนะครับ มัน <laughs> คุ้มค่าโทรศัพท์ตกน้ำอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวไปใส่ถุงมัน เอา เดี๋ยวลองงมอีก เบิ่งอีกเทื่อเบิ่งพี่น้อง เผื่อมีอีกโตเนาะ <laughs> เผื่อมีคู่มัน <laughs> เกือบเป็นตายพี่น้อง ปลาดุก หมักไว้โดนหลาย โอ้ อาจสิเบิดแล้วล่ะพี่น้องนี่ อาจสิแม่นตัวนี้แหละมันบ่อนเนาะ <laughs> น้ำหางามหลาย พุ่น เอาของขึ้นอีกแล้ว โอเคครับผม ฮือแหครับ เดี๋ยวค่อยไปจอบบอนใหม่ครับ โอ้ แล้วเบิ่งครับพี่น้อง มีไผ มีไผ ไผหยัง ไผงาไม้บ่ <laughs> ขึ้นบ่ใหญ่นะครับ ขึ้น อุ้ย ตีน้ำหางก็ยังปลาดุกนี่แหละ พี่ยังไผจอดๆ อยู่นี่เมื่อกี้ ไผงาไม้ลอยน้ำบ่ <laughs> มีต้มกันเลิกเลิกพี่น้องท่านไปอีกซ้ำมาบุ ขึ้นข้างล่างกับบ่เรียบได้นี่ครับขึ้นข้างล่างมันเป็นห้อยแขวแมคโครเนาะ ต้องกดตีนแหดีๆแน่หน่อยครับ ก็ยังไฟจอดอยู่นี่เมื่อกี้ คือว่ามีโตปลา ไฟน้ำขึ้นซื้อป่ะ เดี๋ยวปลาคอมันกลับไปบ่อนอยู่หม่องเก่าแล้วครับอยู่หม่องแก่พุ่น สองรอบแล้ว มันหาปลายากแน่หน่อยนะพี่น้องเนาะแหนบ่ตึงเนาะ ปลายังนี่ โอ้ปลาเข็งอีกแล้วพี่น้อง ปลาเข็งอีกแล้วครับ ตัวไม่ใหญ่เนาะ โอ้ พันแหไปอีกแล้วมันปลดบ่ได้ <laughs> ได้แล้วล่ะ นี่สิแม่นปลาเข็งนี่บู้ขึ้นน่ะ เอา พอปล่อยลงหาบ่เห็นซ้ำ <laughs> แต่ว่าพันแหไปแล้วแหละครับมันน่าสิออกได้ดอก โอ้น่าสิแม่นปลาเข็งนี่แหละพี่น้องขึ้นน่ะโอเคครับเฮ้อพันแหไปแล้วเหรออยู่บ่อยู่บ่รู้ครับโตบ่ใหญ่เนาะ นี่ครับพี่น้องโตปลา นี่ครับ ปลดบ่ออกเมื่อกี้นี่ ถือว่าได้โตอยู่นะครับเนาะ ถือว่าบ่เป้า โอเคแล้วนะครับ โอ้ มันปลาเข็งอีกแล้วพี่น้อง ไปไป ปลดปลา สางแหจอบต่อครับ เอาครับพี่น้อง มานี่ มาจอบบอนทางนี้ครับ ไล่ปลามันกลับไปทางเก่าเนาะ มันสิบอนครับพ่อบุ ลองเบิ่งครับ โอ้ ขึ้นน้ำหางเลย บอกไงเลยพี่น้อง อยู่มานอนเนาะ มันเป็นตอผือครับอยู่นี่ อู้ อันนี้ปลาเข็งแล้วพี่น้อง มันปลาเข็งมาอีกแล้วครับ อาจจะไม่เห็นเนาะเดี๋ยวขยับกล้องไหมครับพี่น้อง นี่ครับปลาเข็ง ตัวงามอยู่ <laughs> เดี๋ยวมาลองก็มึงอีกรอบครับมีอีกบ่เดี๋ยวมันขึ้นน้ำหางงามบนหน้าที่แม่นปลาเข็งนะครับเนาะไอเสียงเงี้ยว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 นี่เขาเจ้าว่าเล่นเบาเด้อครับเด้อว่าเล่นเบา มันขึ้นน้ำหางย่อยบนหน้าที่แม่นปลาเข็งนะครับ โอ้ พ่อปลาเลยพี่น้องน่าจะแม่นปลาเข็งกันละมั้งครับมันขึ้นน้ำหางงามจ้ะเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวฮือแฮ ไปจอบบอดไหมครับเดินไปเลยจอบของปลาคอขึ้นบุญนะครับ คอใหญ่เนาะ โอ้พี่น้อง ปลาคอใหญ่จะว่าไปใส่นะครับเนาะ ตั้งแต่โดดออกแหนี่เห็นบอนอยู่เท่าเดียวครับบอนอยู่หมองเก้าแล้วก็หายไปเลยครับเงียบกิ๊บเลย นั่งจอบโดนแล้วนี่บ่บอนเลยครับนั่งจอบตั้งแต่บ่าย 3จนถึง5 โมงแล้วครับนี่ <laughs> เดี๋ยวจอบไปข้าวนะครับเนาะบ้านนี้เทือนนึงได้บ่ได้ก็พอตำหนิแล้วนะครับมื้อนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันไม่มือหลังครับ โอ้พี่น้อง ตั้งกล้องไปทางหนึ่งมันไปขึ้นทางหนึ่งนี่ครับติดมาตัวหนึ่งครับแต่ว่าตัวใหญ่มันโดดออกอีกแล้วครับพี่น้องครับตัวใหญ่โดดออกอีกแล้วกดประทันนะครับเนาะแหมันข้างทั้งเทิงนี่ครับได้ตัวน้อยมาตัวหนึ่งปลาคอน้อยมันติดตาแหครับห้าวขึ้นมาก็เลยติดนี่ครับตัวงามๆอยู่ครับโอเคครับผมเดี๋ยวจ่อไปข้าวครับเพื่อมันขึ้นอีกนะครับเนาะ โอ้ ตามหาปลาคอใหญ่ครับพี่น้องขึ้นนอกกล้องปุ๊บตัวเนาะ ไปวาน บัดนี้กดตีนไปว่าท่านครับโดดออกอีกแล้วนะครับเนาะก็เลยห้าวแหขึ้นมาดียังติดปลาคอน้อยขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวจอบเบิ่งอีกเทื่อนึงครับเพื่อมันขึ้นอีกเนาะ พอมันไปไสไม่ได้นะครับมันอยู่ในคลองนี่แหละเพราะคลองนี่มันตันนะครับเนาะคลองนี่มันมีหม่องทะลุออก <laughs> ที่ไหนมันก็อยู่นี่แหละครับ วาสนาสิบ่ได้กินปลาคอใหญ่อีหลีบ่พี่น้องมื้อนี้ <laughs> หว่านสองเทื่อ ถืกทั้งสองเทื่อนะครับ โดดออกทั้งสองเทื่อด้วยกัน แต่นี่ขึ้นนี่ ขึ้นบุ๊บก็ยังปลาดุกเลยครับ อยู่บ่บุนี่ ขี้ตมก็เลิกไปนี่ หว่านขี้ดินกับโคโลเคเลอยู่ข้างล่างครับ <laughs> โอ้ บ่คือดอกพี่น้อง มิดต่อยม้อยน้ำเนาะ เดี๋ยวหื้อแหไปสรุปผลงานครับ มื้ออื่นเช้าค่อยมาว่ากันใหม่นะครับเนาะ ถ้าว่าง <laughs> ถ้าบ่ว่างก็จะค่อยว่ากันใหม่ครับ เว้ยครับผม ไปครับ หื้อแหไปสรุปผลงานครับ นี่ครับพี่น้อง สรุปผลงานมื้อนี้ ได้ปลาเข็งมาสามตัวนะครับ นี่ปลาเข็ง หนึ่ง สอง สาม นี่ครับปลาเข็ง แล้วก็ปลาดุกตัวหนึ่ง ตายแล้วมั้งปลาดุกนี่ หมักไว้แหโดนโพดครับ ตอนโทรศัพท์ตก เอ้ย โทรศัพท์ตกน้ำเนาะนี่ แล้วก็ได้ปลาค่อน้อยมาตัวหนึ่งครับนี่ พอได้ป่นแหละครับพี่น้องนี่ นี่ครับ นี่เบิ่งดีๆ นี่ นี่ พอได้ป่นอยู่ครับพี่น้องครับ โอเคครับผม ครับพี่น้อง มาหว่านแหใหม่ คลองลอกใหม่ ก็พอได้ปลาอยู่นะครับเนาะ นี่ คลิปที่แล้วก็ได้ปลาค่อใหญ่ไปตัวหนึ่งนะครับ กับปลาเข็ง ก็พอได้ต้มแล้วครับ คลิปนี้ก็สิพอได้ป่นอยู่ครับนี่ <laughs> เสียดายนะครับเนาะ ปลาค่อใหญ่หว่านถืกสองเทื่อ โดดออกแหสองเทื่อเลยครับ เนื่องจากดินมันเป็นพักนะครับเนาะ มันเลยกดตีนบ่ทันนะครับ ปลามันขึ้นข้างบนนะครับเนาะ กะบ่เป็นหยัง เดี๋ยวมื้อหลังถ้าว่างๆค่อยมาหยอกกันใหม่ครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านนะครับเนาะ หมายนี่เนาะ กะขอบคุณสู่ผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราหน่อยครับ จั่งค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ พอได้ป่นอยู่ครับ พอได้ป่นอยู่